เราจะอัญเชิญมหาเทพนะครับ องค์สำคัญ ลำดับแรกนะก็คือองค์มหาศิวะเจ้านะครับ โอม นมัสสัมภวายจะมโยภวายจะนมัสสังกรายจะพยสังกรายจะนมัสสิวายจะสิวัตรายจะ โอมนมัสสิวายอิติสิวัมปัทยาภิระรัจเยตะ ข้าพเจ้าขอ น้อมเกล้า จุลีกร แด่องค์พระอิสวรบวรจอมจักร สามโลกอยู่ในองค์หัตถ์แห่งพระองค์ขอทูลแทบบาทบงให้ทรงเสด็จมาประทับนขอบเขตมณฑลพิธี ด้วยเดชแห่งองค์พระหระผู้ปรีชาญาณ จงดลบันดาลให้งานสำเร็จบังเกิดพ้นอุกฤษแด่ทุกผู้ ในที่นี้ ที่มีใจเปรมปราโมทเงี่ยโสดคอยสดับพระมังเทวองค์การ ใส่กราวใส่กระหม่อมด้วยกระเสมสารปรีติ ขอเชิญเสด็จจากทิพยอาสน์ณปรมาตมันสู่มณฑลพิธีในกาลบัดนี้เทินตระพระอิศวร